สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วครับกะ ออกมาสวนครับมื้อนี้กะ มากับมาได้ยินเสียงนกเนาะครับเนาะก็เลยสงสัยว่ามันเป็นนกที่ว่า อ่าปล่อยมาหรือว่านกมันอยู่นี่แต่ใดครับเพราะว่าปกติผมก็บ่ได้ยินหรอกครับหรือว่าอาจจะเป็นนกเพิ่งมาอยู่ใหม่หรือขึ้นใหม่จังซี่ อ่า เพราะว่านี่ครับสวนก็อยู่นี่ครับตาพ่อใหญ่ผมแล้วก็หดสวน นั่น นี่ครับยังยังขันอยู่ต้นนี้อยู่นี่ นี่ นี่ ยังขันอยู่ต้นสะแบงใหญ่นี่ครับ อ่า ตาผมแล้วก็หดสวนอยู่นี่นะครับเนาะ บ่ตื่นครับ แต่ว่าตีตะไลเนี่ยจังหวะมันตีตะไลนะครับเนี่ยมันจะตีตะไล นี่มาจับเอ่อต้น ต้นต้นโทมใหญ่อยู่หลังต้นต้นมะม่วงผมเนี่ยครับเนี่ย ผมก็เลยเห็นนี่แหละผมเลยเฮ็ดร้านไว้นี่แหละไว้โฮมนี่แหละแต่ว่า จังหวะที่ว่ามันตีตะไลครับ เห็นเห็นโตต้นเห็นหางเห็นเห็นชัดเจนเลยครับว่าเป็นนกที่หางบ่หักซึ่งอาจจะบ่แม่นนกที่ปล่อยมาหรอกผมว่า อาจจะเป็นนกขึ้นใหม่ ที่ว่ามันมันเพิ่งมาอยู่นี่ใหม่ครับเพราะว่า อ่าช่วงนี้มันแล้งเนาะครับเนาะนกมันก็ต้องหาน้ำมันอาจจะบ่ลงกินน้ำสาผมหรอกครับเพราะว่านี่มองนี่เป็นห้วยครับนี่ นี่ครับ ซึ่งผมมา ที่แรกๆเลยมัน มันขันอยู่ต้นนี้ครับเนี่ย ขันอยู่กกกอกนี่ นี่ครับ ขันอยู่กกกอกมานี่ผมเลยเปิดโทรศัพท์ค่อยๆดอกครับเปิดล้อเบิ้ง นี่มองนี่เป็นห้วย นี่ครับพอถ้าเปิดล้อปั๊บเนี่ยมันก็ตีตะไลออกจากต้นบกกอกนี่ครับนี่ ตีขามม้าขามม้า แล้วก็จับต้นโทมใหญ่นั่นครับ จับต้นโทมใหญ่แล้วก็ เนี่ยสองต้นนี่แหละ ต้นโทมนี่กับต้นโทมนั่นนะครับตี ตีตะไลขามมาจับอยู่นี่ แล้วผมเปิดโทรศัพท์รออีกครับมันก็ตีตะไลขามมาพี่มาเนี่ย ตีตะไลขามมาจับต้นสะเดานี่ครับแล้วก็ขัน ขันอยู่ต้นสะเดา เพราะถ้า ออกจากต้นสะเดาครับมันก็มามาเข้าต้นนี้อีก มันเลยมาเข้าต้นนี้ บัดนี้ผมก็เลยเข้าบ้านไปเอานกอ่าบักอาเซนกาออกมา ซึ่งตัวที่ถอนหางมาแล้วครับหางก็บ่ทันโป่งดอก ผมเลยเอาบักอาเซนกาออกมา นี่เพราะแต่บักอาเซนกาขัน มันก็ตีตะไลออกจากต้นทมนะครับเข้าต้นสะแบงไงตอนนี้อยู่ต้นสะแบงละ นี่ผม ผมสิลองเอาไปปักลงนี่มึงจากหลักเบิ่งบ่รู้ว่ามันสิมาบ่ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ต้นสะแบงไงนะครับ ก็ ว่าสิบ่ต่อหรอกครับแต่ว่าก็ต้องอยากผม อยากแน่ใจว่ามันเป็นนกปล่อยมาหรือว่ามันเป็นนกอ่าขึ้นไม้ครับถ้าเป็นนกขึ้นไม้ขามันลง ก็แปลว่าเออมันมันบ่เคยเจอบ่วงเจอนกต่อดินมาก่อนครับ แต่ว่าถ้ามันมาแล้วบ่ลงครับ แปลว่านก ที่ว่าเขาปล่อยออกหลายๆช่วงนึงมาละ ก็ นี่นะครับ นี่ผมสิใส่โฮมนี่แล้วแล้วเขาก็มานั่งอยู่เถียงนา นกมันก็บ่ตื่นนะครับขนาดผมเมื่อหันผมมายืนอยู่นี่นะครับนี่ยืนนี่ละช่วงที่ ก้อนหนาเนี่ยครับผมก็ยืนเปิดโทรศัพท์อยู่นี่แหละมันก็ตีตะไลขามหัวผมไปเนี่ยตีตะไลขามไปเลยเนี่ย ตีไปนี่ แล้วก็ไปจับต้นนั้นแล้วก็ขัน กะเอาเดี๋ยวไว้ประมาณนี้ครับ ก็นี่ครับมองที่ห้องที่ใส่กันนี่ละโฮมที่ ยืนอยู่นี่นะครับนี่มันเป็นโฮมละ นี่ลองตั้งกล้องไว้หันกับนกก็ยี่นี่ใส่บ่วงหัวเดียวครับ ใส่บ่วงรอบนอกเอานกไว้ทางนี้ นี่ครับ ต้นที่คาดว่านี่มันเข้ามานี่ถ้ามันเข้ามานี่มันก็ต้องเดียวเห็นแหละครับ อาเจนการอาจจะพ้นใส่อยู่แล้วคิดว่า นะครับ โอ้ยนี่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่นกอยู่นี่ครับ เอาเดี๋ยว นะครับ ที่แรกไปต้นพุ่นสงสัยบินกลับมานี่แล้ว เอา นี่ครับ เขาใส่ นี่แหละ เอาครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่นกเบิ้งครับเดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่ครับเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามไปน้ำกันครับว่าจะเป็นยังไง มันจะมีนกบ้างเมื่อเนี่ย มันจะมาบ่ครับเราเลี้ยงมีนกมีแท้แล้วครับตัวเนี่ย เอาครับเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ ครับกะตั้งกล้องได้แป๊บเดียวครับมัน กล้องตัดก่อนครับเพราะว่าอากาศร้อนเกินไปครับ กะ แต่ว่านกนะครับนกอยู่ต้นนั้นละ เห็นนกเห็นกันแล้วนะครับ นี่ครับนกเห็นกันแล้วนกเห็นกันแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ลงแล้วครับลงแล้ว นะครับนั่นนั่นนะ นะครับลงแล้วลงแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วเรียบร้อยโอ้แสดงมัน แสดงว่านกไม้ครับบ่แม่นนกตัวบ่แม่นตัวปล่อยมาหรอก นั่น นะครับนั่น นั่น โอ้ตั้งกล้องพลาดเลยครับว่าได้คลิปสวยเลยเฮาเมื่อเนี่ย แต่ว่าได้ตัวครับ นะ ติดแล้ว นะครับติดแล้ว มันอากาศร้อนครับ อากาศร้อนครับมันก็เลยตัดก่อนตอนนี้กัน หาโมงครึ่งครับเนี่ย นี่ครับภาพบรรยากาศหาโมงครึ่งนี่แดดยังสุดๆเลยครับเนี่ย นะครับนะแต่ว่าเขาได้ตัวแล้วล่ะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ฝุ่นละกันนี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่ อ่ะเดี๋ยวชมยาวๆยางไปเบิ้งน้ำกันเลยครับเนี่ย กล้องผมกับวางอยู่หันได้ครับมัน เรียบร้อยครับนะ เรียบร้อยครับ ผมยางมาเอากล้องครับแต่ว่า ผมมาถือกล้องกลับนะมาหันผมถือตะกล้องกลับกับเคสกลับนะ นี่ครับหมองไส้กับมาแล้ว นี่ อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวตนครับเดี๋ยวหลอดหัวออกไปก่อนครับนี่แหละกระสวนเจ้าของนี่แหละ ครับผมกับเมื่อกี้เขาตั้งอยู่หันครับบัดนี้กล้องผมมันตัดผมเลยยางมาเบิ้ง ครับ ได้โตอยู่ครับว่าเป็นหยังดอกเขา นี่ครับว่าเป็นนกที่ปล่อยมาดอกเพราะว่าหางอันนี้ เต็มคอครับ เต็มคอครับผม ครับ น่าจะเป็นนกนี่โอ้นี่เขาเปียกเต็มเหนียงเลยครับ หัวมันก็เป็นสิ นกกำลังทายขนครับนี่ขนเกาเดี๋ยวเด้อครับ อืม เนี่ยหัวมันก็เป็นสิ อืมเป็นขนเกาครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับเป็นขนเกากำลังทาย นี่ครับ นี่ขนไม้ครับนี่ขนไม้ม้วนครับแต่ว่าขนเก่านี่เป็นอะไร เป็นแหลมนะครับนะเป็นลูกศรนี่ แต่ว่าเสียงดีครับนี่เบิ่ง เต็มคอครับ เต็มคอเลยครับเนี่ย ครับตัวตน หัวเป็นลายๆดังๆแปลกๆครับเนี่ย ครับก็ชัดเจนนะครับเนาะ นี่ บ่แม่นนกเขาปล่อยมาหรอครับ นกป่าละอ่ะ เอา ครับก็ หางมาทันสุดครับ <laughs> ก็เรียบร้อยก่อนนี่หางกำลังออกอ่ะเดี๋ยวเก็บนกก่อนครับ ก็ เรียบร้อยนะครับเนาะ แต้มที่เจ็ด หางมาทันสุดครับแต่ว่าจัดแจมแต้มที่เจ็ดให้เรียบร้อยแล้วอาเซนกา นะครับจัดเฉลยรอบ้านนี่ครับรอบ้านนี่ลีนี่ครับฝากนี่หมู่บ้านผมกับฝาก อ่าเถียงนะอ่าคอกหัวคอกนี่ไปครับก็แม่นปุ๊บเป็นหมู่บ้านแล้ววันนี้ก็ทางห้วย รถหัวกันนี่แหละครับเรียนอยู่นี่แหละนี่ นี่แหละครับก้อนสีลงกันนี่แหละมาเถียงอยู่ต้นนี้แป๊บเดียว ที่แรกกัน อยู่หันครับนั่นลงกินไฮนั่นแล้วก็บินขึ้นต้นนั่น พอตาอาเซียนกาเหียกใส่กับมาเลยครับ นี่ มาเขาต้นนี้ นั่นจับอยู่หันอีกต้นนึงครับนะ นั่น นกตัวนั้นครับนั่น นกเขาใหญ่หรือนกเอียงเอาเดี๋ยวยางไปเบิ่งกัน นกเขาใหญ่แล้วครับหางยาวปะเนี่ย แมนครับนกเขาใหญ่แล้วเนี่ย ไปเลย อู้สองตัวเลยครับคุณ ไปเลย โอ้ลูกนกครับแมนแมนต้องเป็นลูกนกนี่แหละลูกตัวนี้แหละผมว่า สองตัว ไปแล้วครับนี่ออกจากตัวนี้เมื่อกี้ นี่นะครับก็ นี่เขี้ยวมันนะครับ ออกจากตัวนี้นะครับเนาะก็ บินมาเขาตัวนี้แล้วกันนี่ครับลงเดินนี่นี่ใส่กัน ลงทุนเอาน้ำบัวหดไว้อย่างดีครับ หดน้ำใหม่พระสั้นปากบ่เขาครับผมดินแก้นครับนี่ ก็เลยได้หดน้ำใหม่ครับนี่ครับ นี่ครับก็ใส่เนี่ยเถียงน้าเจ้าของก็อยู่นี่นะครับเนี่ย เมื่อกี้พ่อใหญ่ก็หดสวนอยู่นี่ครับก็ได้ไล่กันเข้าบ้านไปก่อนมาสั่นมาผม <laughs> หดสวนมาท่านแล้วครับก็บอกแล้วเข้าบ้านก่อนนี่แล้วหดสวนอยู่นี่แหละครับ นี่ครับกันไม้ก็อ่ะมาแล้วครับเฮากับ เอาไว้ประมาณนี้ครับกับมื้อนี้นะครับเนาะผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ